สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตต้นกล้าของเราอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ต้นกล้าของเราก็มีอายุ15 วันแล้วนะคะ นี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรา เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาตัวนี้โชว์ดีต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลย <laughs> ไม่เป็นไรตัวนี้ที่เราโชว์บ่อยๆตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ นี่ใบที่5ของเขาก็เริ่ม ใหญ่เริ่มยาวออกมาแล้วค่ะแตกยอดออกมาแล้วนะ นี่ดูชัดๆไหนดูรากสิ รากก็ เริ่มยาวกว่าข้อมือแล้วนะคะยาวลงไปแล้วนะ เดี๋ยวดูน้ำ วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะก็พามาอัปเดตประจำวันเฉยๆนะคะสำหรับการเดินทาง45 วันของต้นกล้าของเรา พวกนี้เพื่อนๆพี่ๆเขานะอายุน่าจะประมาณ20 กว่าวันนะพวกนี้ รอลงกล่องปลูกนะคะอยู่ฝั่งทางโน้น เดี๋ยวเพื่อแม่คุณผู้ชมเบื่อนะเดี๋ยวโบจะพาไปดูฝั่งทางโน้นบ้างนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูแต่ต้นกล้าเล็กๆนะคะเดี๋ยวจะเบื่อซะก่อนนะคะอันนี้ก็มาอัปเดตประจำวันก็แล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นกรีนโอ๊กนะคะดู ฝ่ามือกับต้นกล้านะคะว่าเขา มีความเจริญเติบโตขนาดไหนแล้วนะคะ อันนี้เป็น อ้าวลืมแล้ว <laughs> อันนี้มินิคอร์สหรือเปล่า ลืมแล้วนะคะ ปลูกเยอะนะคะหลายรอบก็ลืมเหมือนกัน อันนี้เป็นฟินเลเมล็ดดำนะคะอันนี้ เป็นฟินเลเมล็ดดำก็คือตัวนี้จะมี ใบที่แตกต่างกันกับฟินเลที่เป็นเมล็ดสีขาวนะคะเดี๋ยวรอเขาโตเดี๋ยวเราจะมาดู กันว่าเขาแตกต่างกันยังไงนะคะอันนี้จะเป็นคอสแล้วก็ฟินเลผสมกัน คอสอยู่ฝั่งทางนี้ นี่ให้ดู <laughs> ก็คือที่โบเอามือทำแบบนี้ก็คือให้ดูนะคะว่า เขาโตขนาดไหนนะคะถ้าเทียบกับฝ่ามือนะคะเดี๋ยวดูด้วยถ้วยปลูกก็ได้เนาะ ตัวนี้กล่องไม่พอนะคะโบก็เลยเอากล่องเก่าก็คือเป็นพวกกล่องกุ้ง มาใส่ นี่เป็นกล่องปลา นี่ก็มีกล่องกุ้งแล้วก็กล่องปลาดูขนาด นะคะตัวนี้กล่องเล็กตัวนี้น่าจะ5 4 5 4 5 3ตัวนี้35ตัวนี้45 50 10 10 20 30 40มาตัวนี้4 40แต่ว่าใครอยากเจาะเท่ากันกับของโบก็ได้นะคะแต่ว่ามันอาจจะทีไปนะคะขนาดที่โบแนะนำก็30ดีกว่า <laughs> ถ้าเป็นกล่องกุ้ง30จะดีกว่านะคะอันนี้มันเบียดกันเกินไปมัน ของโบก็คือเอาอยู่ในนี้แค่2อาทิตย์เองโบก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องถี่นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นโรงเรือนอนุบาล เดี๋ยวโบจะพาไปดูฝั่งโน้นบ้างนะคะ เดี๋ยวกลัวคุณผู้ชมเบื่อว่าดู แต่ต้นกล้ามาเป็นอาทิตย์อาทิตย์แล้ว อันนี้ก็กล่องที่โบโละออกจากฝั่งโน้น ยังไม่ได้ทำยังไงกับเขาเลยนะคะ โละออกจากฝั่งทางนี้ตั้งแต่ที่โบปลูกโรงเรือนเล็กนะคะ อันนี้ก็ สะเติบ <laughs> อันนี้ก็สะอยู่นะคะสะก็คือกระจัดกระจายนะคะ <laughs> เพราะว่า มันมีลมก็เลยโบตัดโฟมตัดอะไรมันก็เลย อยากสกปรกนิดนึงโอเคเดี๋ยวหลังจบคลิปเดี๋ยวโบจะเก็บนะคะอย่าเพิ่งดุกัน <laughs> อันนี้เป็นต้นกล้า เป็นต้นผักที่อายุ น่าจะประมาณ35วันไม่มั่นใจนะคะ อันนี้ที่ นัดลูกค้า ก็เก็บไปแล้วล่ะค่ะบางส่วนแล้วก็นัดลูกค้าจะเก็บอีกส่งวันพฤหัสนะคะ นี่ ก็คือใหญ่มากเลย ตัวนี้น่าจะเป็นคอสลูซิโอนะคะ นี่ใหญ่อ้าวมาแอบกินของกันอีกแล้ว นี่พาดูชุบ เก็บไปบางส่วนนะคะเนื่องจากว่าลูกค้าเรียกร้องก็เลยได้เก็บ เดี๋ยวดูรากหน่อยเดี๋ยวพาดูรากหน่อย เดี๋ยววันพุธ วันอังคารวันพุธเดี๋ยวเราจะเติมน้ำให้เขาอีกนะคะรอเก็บ รากใหญ่มากๆแค่รากนี่ก็ปาไป ประมาณ กรัมกว่าๆแล้วนะคะนี่แบบใหญ่มากๆเลยขนาดนี้น่าจะอยู่ประมาณ6ต้นโล6ต้นต่อ1กิโลนะคะอันนี้ก็คือฝั่งนี้ก็คือที่โบจะเก็บนะคะฝั่งนี้ก็คือต้องรออีก น่าจะหลังปีใหม่นะคะพวกนี้ นู่นคะน้าก็เก็บ กินไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ วันนี้ไม่ได้พาอัปเดตเฉพาะต้นกล้าเฉยๆพาทัวร์ด้วย ก็คือรุ่น ตัวนี้โบไม่รู้ว่า เป็นวีเซอร์หรือว่าเป็นบิ๊กกรีนนะคะก็คือใบเขาใหญ่มากๆเลย นี่ก็มีพุ่มเล็กพุ่มใหญ่ปะปนกันไปนะคะกรีนโอ๊ก พวกนี้ก็40วันแล้ว แบบใหญ่มากๆเลยใหญ่กว่าหน้าอีก ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก ทีแรกก็กลัวแต่ว่าเขาจะไม่โตนะคะ โบเก็บเขาตั้งแต่อายุ35 38เก็บเลย <laughs> นี่ ลูกค้าแบบ เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยก็เลยต้องเก็บนะคะอันนี้เป็นฟินเลย์ตัวนี้เป็นฟินเลย์เมล็ดขาว ลูกค้าบางท่านก็ไม่ชอบนะคะ เพราะว่าบอกว่ามันเป็นหนามที่จริงมันเป็นหนามก็คือลักษณะใบเขาแบบนี้ เขากรอบมากๆเลยตัวนี้ อันนี้เป็น Red Cos Red Cos อันนี้ก็คือเป็นเมล็ดเหลือ <laughs> เมล็ดเหลือแล้วโบก็เลยเอามาเพาะลงไว้ ก็คือหมดแล้วก็ไม่ได้เอามาเพราะว่า Red Cos รสชาติอร่อยนะคะ แต่ว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างที่จะเบา แต่ว่าสามารถเก็บเขาที่ 50-55 วันได้นะคะเขาจะต้นใหญ่มากๆเลย แต่ว่าโบก็จะเก็บพร้อมกันกับเพื่อนๆนี่แหละนะคะ นี่ฟินลี โอเค วันนี้ก็พามาอัปเดตต้นกล้านะคะ ฝั่งทางโน้นนะคะ อันนี้ก็มา คั่นเวลาเดี๋ยวกลัวคุณผู้ชมเบื่อดูเฉพาะแต่ต้นกล้าเล็กๆมาเป็น2 สัปดาห์แล้วนะไม่ได้เจอต้นกล้าใหญ่ๆสักที ก็เลยพามาดูนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวโบพามาชมอีกนะคะ พามาอัปเดตไปทีละรายวันเลย ใครยังไม่เริ่มนะคะ รีบเริ่มเลย ตอนนี้โบเพิ่งได้แค่2 อาทิตย์เองนะคะ ใครที่จะเริ่มก็ทำตามได้เลย ถ้าใครที่กำลังเพิ่งเริ่มปลูก หรือว่า คุณผู้ชมที่หมดไฟแล้ว ตอนนี้ไฟกำลังลุกโชนนะคะ แนะนำให้ปลูกช่วงนี้เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะแถบภาคอีสานของเราก็ มีอากาศเย็นนะคะ ช่วง หลังปีใหม่ น่าจะเดือนมกราคมกุมภานี้ก็น่าจะยังอากาศเย็นอยู่นะคะ ถ้าประมาณ มีนา เมษานี่น่าจะแดดร้อนมากๆ ทุกคนโบ คิดไว้เลยว่า <laughs> น่าจะมีปัญหาผักสลบนะคะ ต้องหาสแลนแบบนี้มาไว้เลยนะคะ แนะนำเป็นสีเขียวก็ได้ สีดำก็ได้นะคะ หรือว่าสีเงินยิ่งดีเพราะว่าสีเงินจะช่วยสะท้อนความร้อนนะคะ ได้ดีมากๆกว่า สีเขียว กับสีดำนะคะ อันนี้ก็คือฟังเข้ามาอีกทีนะคะ ฟังอาจารย์มาอีกทีนะคะ ก็เลย เล่าสู่กันฟัง โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ